เรื่องเล่าชาวรวย สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าชาวรวยตอนที่สอง วันนี้พบกับย่าโม เรื่องเล่าของวีรสตรีผู้กอบกู้โคราช สำหรับคนที่ไม่ทราบว่าท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโม หรือที่ชาวโคราชนิยมเรียกกันว่าย่าโม ท่านเป็นวีรสตรีคนสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์พระมหากษัตริย์เวียงจันทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในภายหลังคุณหญิงโมได้รับสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารี ความเป็นมาของท้าวสุรนารี เดิมมีนามว่าโมที่แปลว่าใหญ่มาก หรือท้าวมโหงโลง ท่านเป็นชาวโคราชหรือนครราชสีมาโดยกำเนิด เกิดปีระกาพศ สองพันสามร้อยสิบสี่ ก่อนที่นางโมจะกลายเป็นคุณหญิงโม เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี ท่านได้สมรสกับนายทองคำขาว พนักงานกรมการเมืองนครราชสีมา และต่อมานายทองคำขาวได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระภักดีสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา นางโมจึงได้เป็นคุณนายโม และต่อมาภักดีสุริยเดชได้เลื่อนขั้นเป็นพญาสุริยเดช ตำแหน่งเมืองปลัดนครราชสีมา คุณนายโมจึงเป็นคุณหญิงโมในท้ายที่สุด สาเหตุที่ชาวเมืองเรียกคุณหญิงโมว่าแม่ ชาวเมืองนครราชสีมาเรียกท่านทั้งสองว่าคุณหญิงโม และพญาปลัดทองคำ สามีของท่านไม่มีทายาทสืบสายโลหิต ชาวเมืองทั้งหลายจึงพากันเรียกแทนตัวคุณหญิงโมว่าแม่ และมีผู้มาฝากตัวเป็นลูกหลานกับคุณหญิงโมมากมาย ให้ความรักและสนับสนุนท่าน ในบั้นท้ายปลายชีวิตย่าโม ท่านมักจะพาลูกหลานไปทำบุญที่วัดสระแก้วเป็นประจำ ท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อเดือนเมษายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า หรือเดือนห้าปีชวด สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี วีรกรรมย่าโม สตรีผู้กอบกู้โคราช ครั้งนั้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์ได้ยกทัพเข้ายึดเมืองนครราชสีมา และกวาดต้อนผู้คนชาวนครราชสีมาเป็นเชลยขึ้นไปยังเมืองเวียงจันทร์ หนึ่งในเชลยนั้นมีคุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือ ซึ่งเป็นเสมือนบุตรบุญธรรมรวมอยู่ด้วย ระหว่างกองทัพหยุดพักค้างแรมนั้น คุณหญิงโมร่วมกับนางสาวบุญเหลือและหลวงณรงค์สงคราม หัวหน้าชาวเมืองได้วางแผนออกอุบายให้ชาวเมืองเลี้ยงสุราแก่อาหารแก่ทหารลาว และเมื่อพวกทหารหลับก็ถือโอกาสชิงอาวุธโจมตีทหารเหล่านั้น จนสามารถพาเมืองหนีกลับมาได้สำเร็จ เหตุการณ์เกิดขึ้นณทุ่งสำริด แขวงเมืองนครราชสีมา เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า สุดท้ายเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลา พศสองพัน สามร้อยเจ็ดสิบ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทราบความ พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาคุณหญิงโมขึ้นเป็นท้าวสุรนารี เมื่อคุณหญิงโมมีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี ความศักดิ์สิทธิ์ของย่าโม หลังจากที่ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้ว เจ้าพระยามหิศราธิบดีผู้เป็นสวามีได้ฌาปนกิจศพและสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิเอาไว้ณวัดศาลาลอย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจดีย์ชำรุดลงและหลังจากนั้นมีการย้ายไปอยู่ที่วัดกลาง ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่ก็ได้ทรุดโทรมลงอีกครั้ง ชาวนครราชสีมาจึงได้พร้อมกันสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีด้วยสำริด หลังจากนั้นได้อัญเชิญอัฐิของท่านนำมาบรรจุไว้ที่ฐานรองรับและประดิษฐานไว้ณที่หน้าประตูชุมพล นับเป็นอนุสาวรีย์ของสามัญชนสตรีคนแรกของประเทศไทย เริ่มก่อสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วเสร็จและมีพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีการจัดงานเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ประจำทุกปีของจังหวัดโคราช เพื่อเป็นการเคารพสักการะเชิดชูให้แก่วีรกรรมของท้าวสุรนารีและเหล่าบรรพบุรุษของชาวนครราชสีมา ซึ่งลูกหลานย่าโมก็มักจะมาขอพรต่างๆ ขอให้ได้หน้าที่การงานที่ดี ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา และนี่นะครับคือประวัติทั้งหมดของเรื่องเล่าวีรสตรีของผู้กอบกู้โคราชหรือย่าโมที่เรารู้จักกันนะครับ และสำหรับวันนี้เรื่องเล่าชาวรวยขอลาไปก่อนครับ